สื่อได้สะท้อนเสียงและสะท้อนเจตจำนงของคนชายแดนที่จะได้รับผลกระทบหรือไม่
อืม
สื่อได้สะท้อนเสียงของคนที่จำเป็นต้องข้ามผ่านด่านปอยเปตไปทำงานไปมาระหว่างกันในเวลาหลัง 4 โมงเย็นหรือไม่
อืม
สื่อได้สะท้อนผลกระทบของ เด็กนักเรียนที่จะต้องข้ามไปมาเรียนตอนเช้าหรือไม่คิดว่าน้อยไป
ไม่มี
หรือแทบจะไม่มีเลย
ไม่มีไม่เห็น
ทั้งหมดนี้ก็ต้องชมเองว่ากองทัพรัฐบาลเห็นเองจึงเปิดและปิดแบบไม่ปิดตายแล้วเปิดในเวลา
อืม
แล้วก็เปิดให้เด็ก ข้ามไปมาผ่อนปลนกันเป็นระยะหรือเข้มงวดกันเป็นระยะ
เห็นแต่แชร์ว่อน หนุ่มใจดีขนยางไป ชายแดน บริจาคยาสีฟันพร้อมกางเกงใน
คือชอบหนูลิงอะหนูลิงเนียนๆกว่า
อืม
หนูลิงต่อต้านสงครามแบบเนียนๆกว่า
อืม
มาช่วยกันคิดดีกว่าว่าไอ้ยางที่เอาไปชายแดนน่ะจะทำยังไงไม่ให้มันเป็นที่ขังน้ำ
อืม
เพาะพันธุ์ยุง
อืม
คือไอ้ที่ส่งไปมันเป็นปัญหามากกว่าจะประโยชน์
ใช่เพราะเวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำมันก็ขังอยู่ในยาง แล้วมันจะทำให้ยุงอะไปไข่
ใช่
แล้วมันก็จะทำให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงแล้วมันก็จะทำให้เกิดโรคไข้เลือดออก
อืม
บริบา ระบาดในบริเวณชายแดน มันเคยคิดกันในมิตินี้กันบ้างไหม ก็ไม่มี
คือมันเป็นรักชาติแบบเอามันยังไงไม่รู้นะ
สนุกเหมือนเป็นมหกรรม
ก็รักชาติอะเข้าใจใครก็รักชาติ ประเด็นคือคุณต้องคิดก่อนว่าใครๆก็รักชาติในแล้วรู้ว่ามันมี เขาคิดกันไปหลาย step แล้วอ่ะโดยเฉพาะคนที่จะเป็นรัฐบาลหรือทำหน้าที่ในกองทัพอ่ะเขาต้องคิดหลาย
อืม อืม
step ไม่ใช่ว่ากูมีอาวุธแล้วกูก็คิดว่ากูจะลุยเลย
อืม อาก
มันไม่ได้ชนะกันได้ในโดยอาวุธอ่ะ
อืม กลับมาที่พลเอกณัฐพลนิดหนึ่งเมื่อเช้าอธิบายเปรียบเทียบว่าเนี่ยถ้าเกิดบ้านคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์อยู่ติดกัน แล้วถ้าเกิดคุณดนัยรู้สึกว่าคุณอมรรัตน์ เขย่งหรือต้นไม้หรือ อะไรสักอย่างเนี่ย มันเข้ามาในพื้นที่บ้าน
มะม่วง
มันเข้ามาในพื้นที่บ้านเนี่ย คือ ถ้าคิดในมิติของรัฐบาลเนี่ยก็ต้องคิดแล้วว่า ทำไมเราถึงคิดแบบนี้แล้วทำไมอีกบ้านหนึ่งถึงคิดแบบนี้ แต่คนไทยมองว่าการที่มอง การที่คุณไปคิดว่าทำไมอีกบ้านหนึ่งคิดแบบนี้เนี่ยเป็นการเอาอกเอาใจ เขมร อ้าว ก็ถ้าเกิดคุณจะแก้ปัญหาคุณต้องเริ่มจากการคิดว่าไอ้เหี้ยทำไมเขาคิดแบบนั้นแล้วทำไมกูคิดแบบนี้ อันนี้มัน คือถ้าบอกว่ารักชาติคือสามัญสำนึกไอ้วิธีคิดแบบที่ผมกำลังอธิบายเมื่อกี้นี้ก็เป็นสามัญสำนึกเหมือนกัน เรื่องใจเขาใจเรานี่โคตรสามัญสำนึกมากกว่าเรื่องรัก มากกว่าเรื่องรักไม่รักชาตินะ
ใจเขาใจเรากูว่าไม่ใช่สามัญสำนึกว่ะมันต้องฝึก